สวัสดีครับทุกคนผมโดนัทนะฮะจากช่องแตะลอดขานะครับก็ทุกเรื่องของแมนยูเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยมาเลาะ มาแลกเปลี่ยนกันแล้วกันนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยที่ผม อยากจะคุยเป็นพิเศษแล้วก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับเป็นโอกาสอันสำคัญนะของอาจารย์ดูนะฮะหรือว่าหลายๆคนก็จะรู้จักกันในนามโจโชเซิร์กซี่นะครับอ่าผู้เล่นที่เป็นผู้เล่นใหม่ในซีซั่นก่อนๆนะครับแล้วก็ตั้งแต่การมาของเบนจามินเชสโก้นะจริงๆรวมถึงซีซั่นก่อนด้วยแหละที่เริ่มเป็นมือสองเป็นสำรองกองหน้าเนี่ยอย่างเป็นทางการนะครับตอนที่ลาสมุทฮอยลุนยังอยู่แล้วก็ตอนนี้ก็ชัดเจนครับว่าเขาคือเบอร์สองจริงๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะเป็นเบอร์อื่นๆก็ได้นะในเรื่องของการปรับตำแหน่งของรูเบน อโมริม แต่ว่าถ้าแทนกองหน้ากันโดยตรงเนี่ยคือเขาเบียดเชสโก้ยากจริงๆถ้าสมมติว่าเบนจามินเชสโก้ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บหรือว่าเกิดอุบัติเหตุแต่อย่างใด แต่ตอนนี้นะครับโอกาสของเขามาถึงแล้วโจโฉเซิร์กซี่นะครับ จะรับโอกาสนี้ไม่ได้มากแค่ไหนนะครับแล้วก็กระบวนการต่างๆที่ปัญหามันเป็นอยู่ตอนนี้นั่นก็คือเบนจามินเชสโก้เจ็บเนี่ยแล้วมันจะต้องเดินมายังไงต่อเดี๋ยวเรามาฟังกันในคลิปนี้แล้วกันนะฮะส่วนทุกคนมีมุมมองแบบไหนกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับก็ก่อนอื่นก็ฝากกันด้วยนะทุกคนนะใครที่เป็นเพื่อนใหม่นะครับแล้วยังไม่ได้กดติดตามกันก็ฝากกดติดตามกันหน่อยแล้วก็ผ่านไปผ่านมาแล้วฟังกันสักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีเนี่ยก่อนจะเลื่อนไปคลิปอื่นฝากกดไลค์กันหน่อยได้ไหมฮะให้มันดันฟีดนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าชอบเนื้อหาชอบ topic ก็ฟังแล้วก็พูดคุยกันยาวๆได้เลยเนาะมีคำถามอะไรอย่างที่ผมบอกมีคำถามอยากแลกเปลี่ยนอะไรคอมเมนต์กันมาใต้ล่างคลิปนี้นะฮะแล้วก็ฝากผู้ใหญ่ใจดีไว้ด้วยนะครับก็ฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้หน่อยนะฮะไม่ว่าทุกคนจะเป็นธุรกิจอะไรเร่กันเข้ามาเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ติดต่อผมได้ผ่าน description ใต้คลิปนี้เช่นกันนะครับเข้าเรื่องทุกคน คืออย่างแรกเนี่ยเบนจามินเชสโก้เนี่ยก็ได้รับอาการบาดเจ็บจากเกมนัดล่าสุดนะครับที่ทำให้แมนยูเนี่ยเหลือผู้เล่นสิบคนราวๆสิบกว่านาทีเนาะทำให้ยูไนเต็ดเนี่ยสามารถที่จะตีเสมอได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีสุดท้ายนะครับคือเล่นสิบเอ็ดคนเนี่ยมึงสู้เขาไม่ได้แต่พอเล่นสิบคนเนี่ยไม่รู้เอาแรงมาจากไหนนะครับแต่ว่าผลพวงโอเคละเราประเด็นหลักมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นประเด็นหลักมันอยู่ที่เชสโก้เนี่ยเจ็บจนเล่นต่อไม่ไหว พอเชสโก้เจ็บจนเล่นต่อไม่ไหวเนี่ยสถานการณ์มันยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ถอนตัวออกจากช่วงเบรกทีมชาตินะครับไม่ได้ไปรับใช้ชาติเป็นที่เรียบร้อยนะฮะแล้วก็กลับมาสู่สนามซ้อมแต่สิ่งที่มันเป็นเรื่องที่ยังคงเป็นปริศนาอยู่นั่นก็คืออาการบาดเจ็บของเจ้าตัวเนี่ยยังไม่ได้ถูกเปิดอย่างเป็นทางการยังไม่ได้แถลงการว่าเฮ้ยมันจะเจ็บนานแค่ไหนมันต้องพักเยอะแค่ไหนนะครับดังนั้นเนี่ยพอมันเป็นแบบนี้เนี่ยเราต้องตีไว้ก่อนว่าอาการบาดเจ็บเนี่ยไม่ใช่เจ็บแบบ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เหมือนแค่มีอาการล้าแล้วก็กลับมาเตะใหม่พอเบรกทีมชาติจบแล้วกลับมาเตะใหม่แล้วทำให้เชสโก้พร้อมเลยเนี่ยผมว่าอาจจะไม่ใช่แบบนั้นแล้วแหละเพราะว่าถ้าไม่บอกถึงอาการเนี่ยมันคงจะต้องเป็นการวินิจฉัยแล้วก็ตอนนี้น่าจะต้องเป็น อยู่ในขั้นกระบวนการแล้วกันว่าอาการของเขาเป็นยังไงกันแน่นะครับ เท่าที่ทราบมันเป็นตรงหัวเข่าอะนะ ก็ต้องรอดูว่าจะนานแค่ไหน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราค่อนข้างชัวร์แล้วกันนะครับ ว่าจะไม่ได้เห็น เบนจามินเชสโกที่จะต้องเล่นกับเราในจนถึงผมคาดการณ์เอาเองนะ ผมคิดว่าน่าจะจนถึง จบปีนี้เนี่ยเราน่าจะไม่เห็นเบนจามินเชสโกเลย ซึ่งจบปีนี้เราไม่เห็นเบนจามินเชสโกเนี่ยยูไนเต็ดจะมีเตะเนี่ยโอ้โหโคตรถี่ทุกคนนะ ถ้าดู แบบเร็วๆเนี่ยน่าจะมีเกือบเกือบสิบเกมประมาณ เจ็ดถึงแปด เกมที่เราจะไม่มีเบนจามินเชสโก แล้วมันเป็นพรีเมียร์ลีกหมดเลยนะครับ แล้วมันมีแต้มให้เก็บเนี่ยผมว่าโอ้โหแปดเกม เยอะนะทุกคนนะยี่สิบกว่าแต้มนะครับ ดังนั้นมันสำคัญ มันสำคัญจริงๆดังคือผมว่าไอ้ช่วงเรียนระหว่าง ยี่สิบถึงสามสิบ แต้มเนี่ย ถ้าสมมติยูไนเต็ดเก็บมาได้สัก ยี่สิบห้า แต้ม เหมือนที่กูรูหลายๆฝ่ายเนี่ยเขาวิเคราะห์กันเนี่ยมีสิทธิ์ที่ที่จะทำให้ manchesterunited เนี่ย จบ top four ในซีซั่นนี้แล้วทำตามเป้าหมายไปฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เลยนะครับ เราจะไปกันทีละช่วงนะทุกคนนะ คือประเด็นเนี่ยเป็นอย่างนี้ครับ ตอนที่เบนจามินเชสโกพร้อมทุกอย่างเนี่ยรูเบนอโมริมเนี่ยจะเล่นในระบบที่เราเห็นชัดๆ คือจะมีสองระบบชัดเจน คือหนึ่งเบนจามินเชสโกยืนเป็นกองหน้าตัวเป้า ถ้าเราสังเกตเนี่ยเชสโกจะเล่นกับทีมที่ยูไนเต็ดเนี่ยสู้ได้แล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นต่อนิดๆหรือว่าเพิ่มเหลี่ยมๆกันหน่อย แล้วก็แมนยูต้องการเกมรุกนะครับแมนยูก็จะส่งเชสโก้ลงไปเป็นกองหน้าตัวเป้า แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ยูไนเต็ดต้องการเล่น compact แน่นๆนะครับ ต้องการใช้ความเร็ว ต้องการใช้ความปราดเปรียวของแนวรุกนะครับ แล้วก็เน้นเกมรับมากกว่าเกมรุก เอาอย่างนี้ละกัน แมนยูเนี่ยรูเบนอโมริมเนี่ยเขาก็จะปรับให้เป็นกองหน้าตัวหลอกนะครับ หรือว่าเป็น false nine นะ นั่นก็คือมี double ten สามคน อาจจะเป็นเอาคุนย่าไปเล่นกองหน้า เอาเอมโบโมไปเล่นกองหน้า หรือแม้กระทั่งสลับเอาอามัดเหมือนที่เราเห็นในเกมล่าสุดนะครับ แล้วก็มีเมสันเมาท์มันคือไม่ได้มีกองหน้าธรรมชาติ ซึ่งสองแผนนี้ไม่ได้มีโจโฉเซิร์กซี่อยู่ในสมการนี้เลย แต่การบาดเจ็บของเบนจามินเชสโกเนี่ยมันทำให้แผนที่เชสโกต้องยืนค้ำเป็นหน้าเป้าเนี่ย มันต้องแก้ไขโดยการเอาคนมาแทน ซึ่งคนคนนั้นเนี่ย มันคือโจโฉเซิร์กซีผมกำลังจะบอกว่า โอเค หลายๆ คนคงตั้งคำถามว่า โอ้เซิร์กซี่ก็คงไม่ได้ลงต่อไปหรอก เพราะว่ายูไนเต็ดยังมีแผนที่เป็นแบบ false nine กองหน้าตัวหลอกถูกไหม แต่ผมอยากจะแชร์เพิ่มเติมคือ ถ้าเราเป็นทีมฟุตบอลเนี่ยรูเบนอโมริมเขาต้องมองระยะยาว ถ้าเราไม่ให้โอกาสผู้เล่นสำรองเนี่ย เดี๋ยวสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอีกก็คือรายการ เอฟคอนนั่นเองนะครับ นั่นก็คือรายการที่เอมโบโมอามัดรวมถึงนุสซามาซาอุยจะไม่ได้อยู่กับทีมนะครับ ไปเตะในช่วงธันวา นะมันมันปฏิเสธไม่ได้แล้วแหละว่าโจโจเซิร์กซี่เนี่ยจะต้องได้รับโอกาสไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็เผลอๆเนี่ยก็จะหยิบมาเป็น สำรองเบอร์ หนึ่งจุดห้า ที่พร้อมลงตลอดเวลาหรือไม่นะครับ ถ้าสร้างฟอร์มได้ดีในช่วงใดช่วงหนึ่งก็อาจจะยืนระยะช่วยระหว่างที่เบนจามินเชสโกบาดเจ็บ ถ้าเราฟังกันถึงตรงนี้เราจะเข้าใจว่าเฮ้ยบทบาทของโจโฉเซิร์กซี่มันมากขึ้นนะครับ ทีนี้ เราไปดูกันดีกว่าว่าในระบบนี้ที่เราแทบจะไม่ได้ค่อยเห็นเลยในการเล่นของเซิร์กซี่เพราะว่าเซิร์กซี่จะลงมาส่วนใหญ่คือลงมา สิบ นาทีสุดท้ายบ้างละลงมา สิบห้า นาทีสุดท้ายบ้างละคือไม่ค่อยลงมาเพื่อแก้แท็กติกแต่อย่างใดแต่ส่วนใหญ่คือลงมาเพราะว่าผู้เล่นมีอาการล้าบ้างหรือว่าลงมาเพื่อเก็บบอล แต่ไม่ได้ลงมาเพื่อ คิดที่จะเอาชนะจากการมี zirkzee พอนึกออกไหมครับแต่ทีนี้เราก็ต้องย้อนความนิดนึงว่าแล้ว zirkzee เป็นผู้เล่นสไตล์ไหน ซึ่งโจโฉ zirkzee เนี่ยถ้าแชร์กันตามตรงเลยคือเขาคือผู้เล่นเบอร์ เก้าจุดห้า เขาไม่ได้เป็นผู้เล่นที่ถล่มสกอร์อะไรขนาดนั้นตั้งแต่ที่เขาอยู่กับโบโลญญาแล้วนะก่อนจะย้ายมาแมนยูเขาคือผู้เล่นที่ไปกับบอลได้ดีเก็บบอลได้พลิกบอลได้จ่ายบอลให้เพื่อนเล่นเกมรุกต่อได้นี่คือจุดแข็งของเขาแล้วก็รูเบนอโมริมเคยสัมภาษณ์เมื่อไม่นานมานี้เลยนะครับว่าเขาบอกว่า zirkzee เนี่ยที่ไม่สามารถแทนตำแหน่งเชสโก้กันโดยตรงได้เพราะว่า zirkzee เนี่ยเขามีความคล้ายกับคุนย่ามากกว่าเชสโก้คือ zirkzee จะมีความเป็น individual เอาชนะหนึ่งต่อหนึ่งได้แต่คุนย่าเขามีความหลากหลายมากกว่าเขาไปกับบอลได้เองเขาจ่ายบอล killer pass เขาสารพัดประโยชน์มากกว่า zirkzee ในแนวรุกละกันแต่นาทีนี้เนี่ย ผมยังคงเชื่อเสมอว่า zirkzee เขาคือกองหน้าแหละครับสัญชาตญาณที่เขายืนกองหน้าตัวเดียวเดี่ยวๆตอนที่เขาเล่นโบโลญญาผมว่ามันจะกลับมาได้แล้วก็เขาสามารถเล่นร่วมกันกับมาเตอุสคุนยาได้ดังนั้น เชสโก้กับ zirkzee ในมุมของผมลึกๆผมว่าเขาแทนกันได้แล้วนาทีนี้มันก็เป็นโอกาสของ zirkzee แล้วนะครับด้วยระบบที่รูเบนอโมริมเนี่ยเซตขึ้นมาในกรณีที่เชสโก้ลงตัวจริงแล้วมันจะเป็นโจโฉ zirkzee เนี่ยมันก็อยู่ในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นั่นแหละเราลองคิดภาพง่ายๆว่าออกสตาร์ทด้วยการที่ zirkzee ลงเป็นกองหน้าตัวเป้าแล้วเป็นมาเตอุสคุนยาจับคู่กับไบรอันเอโมโมผมก็คิดว่ามันจะมีความหลากหลายในแนวรุกเช่นกันนะถ้าเราดูเกมเจอสเปอร์เนี่ยผมว่าข้อหนึ่งที่รูเบนอโมริมเขาจะต้อง decision หรือว่าตัดสินใจอย่างเด็ดขาดได้สักทีนั่นก็คือการที่เอาอามัดไปเล่นด้านบน การเอาอามัดไปเล่นด้านบนนะครับแล้วทำให้อามัดกับเอมโบโมไม่ได้เล่นด้วยกัน หมายความว่าอะไรหมายความว่าตอนเกมเจอสเปอร์เนี่ยอามัดไปเล่น double ten ฝั่งขวาแล้วเอมโบโมไปเล่นตัวรุกฝั่งซ้ายก็คือ double ten ฝั่งทันแหละทำให้สองคนนี้ไม่ได้เล่นร่วมไม่ได้ combination play กันแล้วมันเห็นเลยว่าฝั่งขวาจากที่มันคือจุดแข็งของยูไนเต็ดในซีซั่นนี้การเล่น combination play ร่วมกันทำชิ่ง หนึ่ง สอง overlap ของอามัดลองสอดซ้อนของเบนจามินเชสโกเอ้ยของไบรอันเอโมโมขออภัยมันดู smooth มันดูแข็งแรงมากแต่พอเขาไปเล่นแบบขนานกันไปเล่นคนละฝั่งกันเนี่ยมันทำให้เกมรุกฝั่งขวาที่มีความอันตรายมากๆมันหายไป ดังนั้นเนี่ยก่อนที่อามัด เอมโบโมเนี่ยจะไม่อยู่นะครับ มันต้องเป็นจุดชัดเจนได้แล้วของรูเบน อโมริมรวมถึงสตาฟโค้ชด้วยนะว่า อย่าให้สองคนนี้พรากจากกันเลยนะฮะ ก็คืออยู่ข้างๆกันนั่นแหละนะครับ อามัดก็กลับไปเล่นเป็นวิงขวาเนาะ เอมโบโมก็กลับไปเล่นเป็นตัวรุกฝั่งขวา แล้วก็ให้โอกาสโจโฉเซิร์ซี่ไปเล่นข้างหน้า ถ้าเป็นแบบนี้ภาพที่มันจะเห็นคือมันจะเกิดการหมุนเวียนของผู้เล่นแนวรุกสามคนที่เซิร์กซี่เนี่ยคือตัวรุกธรรมชาติ แล้วก็เจ้าตัวไม่ฝืนอยู่แล้ว คุณย่าเนี่ยหลากหลายได้หมดเล่นซ้ายเล่นขวาเล่นกลางทำได้หมดนะครับ หมายถึงแนวรุกอะนะ ส่วนเอมโบโมเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเขาคือเครื่องจักรสังหารประตูของยูไนเต็ดละกันนะครับ ยิงประตูให้ยูไนเต็ดเนี่ยมากที่สุดแล้วตอนนี้ก็เป็นคนสำคัญมากๆ แล้วก็ถ้าเอมโบโมได้ไปเล่นทางขวาเนี่ยผมก็ยังเชื่อลึกๆเลยทุกคนว่า อามัดกับเอมโบโมก็จะเป็นพิษสงอันตรายของทีมฝ่ายตรงข้าม ทีนี้กลับมาที่เซิร์กซี่ต่อนะครับ ประเด็นสำคัญ คือเซิร์กซี่เนี่ยโอกาสของเขาเนี่ยเรามีข่าวชัดเจนแหละทุกคนว่าเซิร์กซี่เขาก็ไม่ได้อยากเป็นสำรองนะครับ อย่าลืมว่าปีหน้าเนี่ยฟุตบอลโลก คือผมเนี่ยย้ำเรื่องนี้ตลอดว่าผู้เล่นสำรองเนี่ยถ้าไม่ยกระดับ มันจะไม่ใช่แค่โอกาสในการลงเล่นกับ manchesterunited แต่มันจะเป็นโอกาสที่เขาจะต้องรอไปอีกสี่ปี เพื่อที่เขาจะติดทีมทีมชาติไปบอลโลกเนาะซึ่งเซิร์กซี่เนี่ยเขาก็เป็นแคนดิเดตที่ติดกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับ และอย่าลืมว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยก็แทบจะใกล้การันตีในการไปบอลโลกแล้วนะครับโจชัวเองเนี่ยผมว่าเขาก็มีความฝันนะครับนักฟุตบอลทุกคนคงมีความฝันที่ สี่ ปีครั้งหนึ่งจะไปเล่นในรายการทัวร์นาเมนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างฟุตบอลโลกเนาะมันปฏิเสธไม่ได้ว่าเซิร์กซี่เขาคงคิดแหละที่จะย้ายเพื่อไปหาโอกาสในการลงเล่นเพื่อให้โรนัลด์คูมันที่เป็นเฮดโค้ชของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ตอนนี้เนี่ยมองเห็นเขามากขึ้นดีกว่าเขานั่งตูดด้านกับแมนยูแต่โอกาสของเขามันดันเข้ามานะครับที่เชสโก้เจ็บซึ่งผมว่าการรับโอกาสครั้งนี้เนี่ยมันก็มีความกดดันแล้วมันก็ ต้องดูว่ามันจะส่งผลดีแค่ไหนกับแมนยูนะครับซึ่งผมเชื่อลึกๆเลยว่าเซิร์กซี่จะได้รับโอกาสมากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามนะครับแต่แต่ผมยังเชื่อขึ้นไปอีกจากข้อมูลที่เราประติดประต่อกันนะมันจะรู้ว่าการที่เราจะไม่ได้แค่ขาดเชสโก้แต่เรากำลังจะนะเรากำลังจะขาดนุสไซมาซาอุยกำลังจะขาดเอมโบโมกำลังจะขาดอามัดเนี่ย สำรองมันต้องมาแล้วคนที่จะรับโอกาสก่อนเพื่อนเลยเนี่ย มันคือเซิร์กซี่นะครับเอาง่ายๆเอาก่อนที่ผู้เล่นสามคนที่ผมบอกเมื่อกี้จะไม่อยู่เนี่ยเดี๋ยวจะมีเกมเจอกับเอเวอร์ตันหลังจากกลับมาจากเบรกทีมชาติเล่นในบ้านเจอเอเวอร์ตันเนี่ยผมว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะเป็นโอกาสของเซิร์กซี่ได้นะครับเพราะว่าแมนยูคงไม่เล่นเกมรับกับเอเวอร์ตันอยู่แล้วเอเวอร์ตันต่างหากที่คงจะต้องเล่น compact แล้วก็รอโต้กลับถูกไหมดังนั้นเนี่ยอโมริมคงต้องใช้แผนที่มีกองหน้าตัวเป้านะครับซึ่งมันจะเป็นใครไปไม่ได้เพราะเชสโก้เจ็บใช่ไหมล่ะส่วนเกมเจอคริสตัลพาเลซนะครับหลังจากนั้นอีกห้าวันนะนะช่วงสิ้นเดือนพฤศจิกาเนี่ยออกไปเยือนเนี่ยอันนี้เป็นไปได้สูงที่อาจจะไม่ได้มีกองหน้าตัวเป้าแต่ถ้าโจชัวเซิร์กซี่เขา ทำให้รูเบนอโมริมเห็นว่าถ้าเขาไปเล่นกองหน้าตัวเป้าแล้วมันสามารถสร้างประโยชน์ช่วงท้ายซีซั่นของรูเบนอโมริมซีซั่นก่อนเนี่ยเซิร์กซี่เนี่ย ลงมาแล้วพักบอลเก็บบอลได้ดีกว่าฮอยลุนอีกนะก็ต้องมารอดูว่าถ้าเขายกระดับได้ตั้งแต่เกมเอเวอร์ตันเนี่ยผมว่าคริสตัลพาเลซเขาก็อาจจะได้ออกสตาร์ทดังนั้นถ้าเราดูไทม์ไลน์วันนี้อาจจะพูดเรื่องส่วนตัวของเซิร์กซี่เยอะคือถ้าเขาอยากจะลงเล่นในฟุตบอลโลกนะครับอยากจะติดทีมไปด้วยแล้วก็อยากจะได้รับโอกาสมากขึ้นนะผมว่าไม่มี timing ไหนแล้วที่มันเหมาะเท่ากับ timing นี้แล้วนะครับส่วนยูไนเต็ดเนี่ยจะต้องหากองหน้ามาแทนระหว่างที่เชสโก้เจ็บเนี่ยผมว่าตัดปัญหาตัดเรื่องนี้ไปได้เลยรูเบนอโมริมเขาไม่ได้ plan เรื่องนี้ไว้อยู่แล้วนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องการยืมตัวในช่วงในช่วงแบบเดือนมกราที่มีเดือนเดียวเนี่ยรูเบนอโมริมเขาเคยให้สัมภาษณ์แล้วแหละว่าถ้าสมมุติว่าต้องยืมมาแล้วใช้ระยะสั้นแล้วปล่อยกลับเนี่ยเขาไม่ทำดีกว่านะครับเขาสู้ที่จะพัฒนานักเตะดาวรุ่งหรือว่าพัฒนาตัวสำรองให้มันยกระดับขึ้นมาดีกว่าดังนั้นโอกาสของเซิร์กซี่อยู่ในมือแล้วนะครับก็ก็ต้องมารอดูว่าเขาจะคว้ามันได้ไหมนะครับแต่ผมเชื่อลึกๆนะทุกคนนะว่าถ้าเซิร์กซี่เนี่ยทำได้เหมือนที่ เราคุยกันเหมือนที่ผมบอกไปในคลิปเนี่ยผมว่าเราก็จะเห็นมิติใหม่ๆในระบบของรูเบนอโมริมนะครับเซิร์กซี่เนี่ยมีประโยชน์นะทุกคนถ้าเราดูเกมโบโลญญาเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยไปกับบอลที่น่ากลัวมากนะครับแล้วก็โอเคละพอมันมาอยู่กับยูไนเต็ดเนี่ยโอกาสมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นมันเรายังไม่ได้เห็นช่วงที่เขา peak มากๆช่วงที่เขาเข้าฝักเนาะก็ต้องดูในช่วงนี้นะครับว่าเฮ้ยเขามีข้างหลังเป็นคุนย่าที่มีมีมีสไตล์คล้ายกันอาจจะเล่นร่วมกันแล้วมันคลิกก็ได้แล้วก็มีโบโมที่พร้อมทะลุทะลวงมีอามัดที่พร้อมทะลุทะลวงให้ตลอดเนี่ยก็อาจจะเป็นจุดถนัดของเซิร์กซี่ก็ได้เพราะเซิร์กซี่เดี๋ยวเขาเป็นศิลปินอยู่แล้วนะครับเขาเป็น artist อยู่แล้วเขาแบบเหมือนเต้นระบำในสนามนะครับก็ ผมเอาใจช่วยโจโฉเซิร์กซี่นะผมอยากให้เขายกระดับเพราะว่าอีกนัยหนึ่งมันจะเป็นประโยชน์ของยูไนเต็ดนะครับ squad depth มันจะแข็งแรงขึ้นแล้วช่วงเดือนพฤศจิกากับธันวาเนี่ยมันเตะถี่นะครับแบบ ไม่กี่วันต้องเตะแล้วเนี่ยดังนั้นเนี่ยนักเตะสำรองมันต้องช่วยกันแบบอย่างมีนัยยะสำคัญนะฮะโอเคนี่คือเรื่องราวของโจโฉเซิร์กซี่นะครับโอกาสของเขาที่ ผมหวังว่าเขาจะคว้ามันได้นะครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเขาคว้าโอกาสนี้ไม่ได้จริงๆคือมันไม่ใช่แค่การลงสนามนะทุกคนนะโอกาสของเขาเนี่ยมันอยู่ในสนามซ้อมแล้วนี่ที่เขาไม่ได้ไปติดทีมชาติด้วยเนี่ยมันเป็นช่วงที่รูเบนอโมริมเขาจะ mention แล้วก็โฟกัสโจโฉเซิร์กซี่เป็นพิเศษเนี่ยตอนณตอนนี้ผมแม่งยังภาวนาเลยว่าให้โจโฉเซิร์กซี่เนี่ยเขาฮึดหน่อยนะครับอยากคิดแค่อยากจะย้ายทีมในช่วงเดือนมกราเพราะโอกาสมันมาแล้วจริงๆเอาใจช่วยเขาแล้วหวังว่าเขาจะมายกระดับยูไนเต็ดแล้วก็พายูไนเต็ดไปอยู่ในจุดที่ควรจะอยู่ในช่วงที่เบนจามินเชสโกเจ็บแล้วกันนะฮะผมเอาใจช่วยแอบเชียร์ทุกคนนะโอเคทุกคนคิดเห็นกันว่ายังไงบ้างครับกับ กับเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ ทุกคนมองว่ายังไงของเรื่องโจโฉเซิร์กซีเขาควรจะได้รับโอกาสไหม หรือว่าเอ้ยแมนยูคงจะมีแผนอื่นที่ไม่ต้องใช้เขาแล้ว สามารถเอาตัวรอดในช่วงที่เบนจามินเชสโกเจ็บได้ก็ลองแชร์ ลองพูดคุยกันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเคทุกคนคลิปก็มีประมาณนี้แหละ เท่านี้แหละทุกคนในคลิปคลิปนี้นะครับ ก็ ทิ้งท้ายนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเหมือนเดิมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ แล้วก็ใครเรียนอยู่ทำงานอยู่ตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานนะ ขอให้ ทุกๆวันนะครับเป็นวันที่ดีของทุกคนนะขอให้ทุกคนโชคดี ไม่ว่าจะทำอะไรก็ขอให้โชคเข้าข้างอยู่กับทุกคนตลอดไปแล้วกันนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมโดนัทจากช่องแตะลอดขาขอลาไปก่อน กดติดตามให้ด้วยนะทุกคนไปแล้วครับ สวัสดีครับ